โหมไฟรัสเซียจีนวากอเมริกาดันAUKUSต้านจีนสุดลิ่ม ส่งบินรบทิ้งนิวเคลียร์ 6 ลำประจำการออสซี่ดันยุ่นร่วมทีมเพิ่ม สันติภาพในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกอาจจะไม่เหมือนเดิมเมื่อสหรัฐโหมกระพือความขัดแย้งระดมพรรคพวกตั้งแง่ต้านจีนอย่างเอาการเอางาน จีนวิพากษ์วิจารณ์บทบาทของสหรัฐที่ทำให้ปัญหาความมั่นคงในภูมิภาคมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้น เมื่ออเมริกาผลักดันญี่ปุ่นให้เข้ากลุ่มAUKUSหลังจากสมาชิกกลุ่มควอดอย่างอินเดียมีท่าทีออกห่างไม่ตามก้นอเมริกา ด้านจีนก็วิเคราะห์ว่าญี่ปุ่นจะเข้าร่วมไม่นานนี้แน่นอน นอกจากนี้สหรัฐยังกำลังเปลี่ยนออสเตรเลียให้เป็นฐานทัพหน้าต่อต้านจีน โดยการวางเครื่องบินทิ้งระเบิด B-52 ที่กระตุ้นให้เกิดการแข่งขันอาวุธนิวเคลียร์เพิ่มขึ้นในภูมิภาค ก่อนหน้านี้ก็นำเครื่องบินติดขีปนาวุธมาประจำการในฐานทัพญี่ปุ่นเพิ่มอ้างเตรียมซ้อมรบใหญ่ ทั้งได้ส่ง B-52 จำนวน 4 ลำไปประจำการยังเกาะกวมล่วงหน้าในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแล้ว วันที่ 1 พฤศจิกายน 65 สำนักข่าว Global Times รายงานว่าสหรัฐเตรียมส่งเครื่องบินทิ้งระเบิดพลังนิวเคลียร์ B-52 จำนวน 6 ลำ ไปยังฐานทัพออสเตรเลีย รายงานโดยสื่อออสซี่เป็นความเคลื่อนไหวครั้งล่าสุดเพื่อกระชับความสัมพันธ์ด้านความมั่นคงต่อต้านจีน แผนการสำหรับศูนย์ปฏิบัติการฝูงบิน ซึ่งจะรวมถึงพื้นที่จอดรถสำหรับเครื่องบินและศูนย์ซ่อมบำรุงยังไม่เป็นที่เปิดเผย รายละเอียดอย่างเป็นทางการออสเตรเลียและสหรัฐได้กระชับความสัมพันธ์ด้านความมั่นคงที่มีมายาวนานในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ท่ามกลางการแข่งขันที่เพิ่มขึ้นระหว่างวอชิงตันและปักกิ่งในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกเดือนกันยายน 2564 ออสเตรเลีย สหราชอาณาจักรและสหรัฐอเมริกาได้ประกาศข้อตกลงด้านความปลอดภัยฉบับใหม่ที่เรียกว่าAUKUSมีข้อกำหนดให้ออสเตรเลียสามารถจัดหากองเรือดำน้ำนิวเคลียร์ภายในปี 2040 ลงนามสัญญาซื้อจากอังกฤษ กองบินรบ B-52 Stratofortress เป็นแกนหลักของยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศของสหรัฐโดยเข้าร่วมกับกองทัพอเมริกันในช่วงสงครามเย็น และคาดว่าจะใช้งานได้จนถึงอย่างน้อยปี 2050 เจ้าลี่เจียนโฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนกล่าวในการแถลงข่าวประจำวันในกรุงปักกิ่งว่าการเคลื่อนไหวของสหรัฐยกระดับความตึงเครียดในภูมิภาคบ่อนทำลายสันติภาพและเสถียรภาพในภูมิภาคอย่างรุนแรง และอาจจะทำให้เกิดการแข่งขันด้านอาวุธนิวเคลียร์ในภูมิภาคท่ามกลางความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นกับจีน Northern Territory ของออสเตรเลียก็ได้กลายเป็นศูนย์กลางการป้องกันที่สำคัญสำหรับสหรัฐจึงมุ่งมั่นที่จะใช้เงินมากกว่า 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อยกระดับทรัพย์สินทางการทหารทั่วทั้งพื้นที่ นอกจากพื้นที่จอดรถสำหรับเครื่องบิน B-52 แล้วสหรัฐยังวางแผนที่จะขยายฐานทัพพายแกปซึ่งเป็นฐานข่าวกรองร่วมของสหรัฐและออสเตรเลียใกล้กับเมืองอลิสสปริง เพื่อสอดแนมปักกิ่ง ยิ่งไปกว่านั้นวอชิงตันยังต้องการจัดตั้งกองกำลังเรือดำน้ำของกองทัพเรือสหรัฐ โดยการขายเรือดำน้ำที่ใช้พลังงานนิวเคลียร์ให้กับแคนเบอร์ราผ่านข้อตกลงร่วมกับอังกฤษ จีนวิเคราะห์ว่าหากออสเตรเลียเดินหน้าต่อไปในทางที่ผิด มันก็จะจบลงด้วยการทำร้ายตัวเองเพื่อประโยชน์ของสหรัฐอเมริกาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นการติดตั้ง B-52 หรือการยั่วยุในรูปแบบอื่น แคนเบอร์รากำลังมองหาวิธีแก้ปัญหาชั่วคราวของตนโดยไม่คำนึงถึงผลตามมาที่อาจจะหมายถึงภัยพิบัติและความล้มเหลวมากขึ้นทั้งทางเศรษฐกิจและก็ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ หันมาดูอีกหนึ่งประเทศที่สหรัฐให้ความเอาใจใส่ในการผลักดันต้านจีนอย่างเป็นระบบ ญี่ปุ่นกำลังถูกเชิญเข้าร่วมกลุ่มออคัส ซึ่งในช่วงการมาเยือนญี่ปุ่นของประธานาธิบดีไบเดนได้กล่าวถึงมาแล้ว ล่าสุดสื่อตะวันตกพากันเชียร์ให้ญี่ปุ่นเข้าร่วมอย่างจริงจังแล้วก็เปลี่ยนชื่อจากออคัสเป็นจอคัส นิตยสาร Foreign Affairs ได้ตีพิมพ์บทความเรื่อง Why Japan Belong in AUKUS โดยมิเชล ออสติน นักวิจัยจากสถาบันฮูเวอร์ของมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด บทความดังกล่าวเรียกร้องให้มีการขยายออคัสเข้าสู่จอกัส โดยนำญี่ปุ่นเข้าสู่กลุ่ม โดยเน้นว่าท่ามกลางความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นกับจีน การใช้จ่ายด้านการป้องกันประเทศที่เพิ่มมากขึ้นมากที่สุดของโตเกียวเป็นเครื่องเตือนใจว่านโยบายและความทะเยอทะยานด้านเทคโนโลยีและความมั่นคงของญี่ปุ่นมีความสอดคล้องกันมากขึ้นกับสหรัฐอเมริกา สหราชอาณาจักรและออสเตรเลีย ซึ่งเป็นสมาชิกของกลุ่มออคัส หยางซีหยู นักวิจัยอาวุโสของสถาบันศึกษานานาชาติแห่งประเทศจีน และซ่งจงผิง ผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารของจีนแสดงความเห็นตรงกันว่าเป็นที่คาดการณ์ว่าญี่ปุ่นจะเข้าร่วมพันธมิตรออคัสไม่ช้าก็เร็ว หยางตั้งข้อสังเกตว่าความตึงเครียดกับปักกิ่งหรือสิ่งที่เรียกว่าภัยคุกคามจากจีนเป็นเพียงข้ออ้างการใช้จ่ายด้านการป้องกันประเทศของโตเกียวเพิ่มขึ้นหรือความเต็มใจที่จะเข้าร่วมกลุ่มทหารต้านจีนก็เพราะต้องการเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นรัฐที่มีอำนาจทางการทหารฟื้นกองทัพแห่งอาทิตย์อุทัยอีกครั้งซ่งจงผิงกล่าวว่าวันนี้ญี่ปุ่นดูเหมือนจะกลายเป็นสังคมที่เอ็นเอียงไปทางขวาและถือว่าจีนเป็นศัตรูในจินตนาการที่ใหญ่ที่สุดโดยเข้าไปแทรกแซงคำถามของจีนในกรณีไต้หวันและปัญหาทะเลจีนใต้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าโตเกียวตระหนักดีว่าเป็นเรื่องยากที่จะเอาเปรียบจีนด้วยตัวเองก็เลยต้องพึ่งพาสหรัฐและสมาชิกคนอื่นๆของกลุ่มออคัสเพื่อสร้างพันธมิตรทางทหารในแบบพหุภาคีพายุแห่งความขัดแย้งและสงครามเชิงพื้นที่กำลังตั้งเค้าคืบคลานเข้ามาสู่เอเชียแปซิฟิกอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงต้องจับตาดูต่อไปว่าสหรัฐและพันธมิตรจะอาละวาดด้วยท่วงท่าแบบไหนและจีนจะเดินหมากรับมืออย่างไรแม้ว่าเศรษฐกิจในเอเชียจะมีแนวโน้มฟื้นตัวแต่เมื่อสหรัฐและพวกเข้ามากวนให้ปั่นป่วนย่อมฉุดรั้งภูมิภาคนี้ให้จมดิ่งได้ไม่ต่างจากที่ยุโรปกำลังเผชิญ
สาย healthy ต้องลองเลยค่ะ สับปะรดภูแลอบแห้งไซส์ minimal snack ที่ไม่เหมือน snack รสหวานอมเปรี้ยว อร่อยฟินลงตัวสุดๆ น้ำตาลน้อยใส่ใจสุขภาพแถมวิตามินซีสูงอีกด้วยนะคะ ชิ้นเล็กพอดีคำกินได้ทุกที่ทุกเวลา ขนาด 260 กรัม ราคา 239 บาท โปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ค่ะ ซื้อ 5 กล่องแถม 1 กล่องทันทีในราคาเพียง 1,090 บาท สนใจสั่งซื้อสินค้าโทรมาได้เลยค่ะ 021146663 รีบโทรมาเลยนะคะ